ทรงน่ารักมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นทอมือผมแท้ 100% บ๊อบติ่งหูค่ะ เวลาใส่ความยาวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณช่วงคางนะคะ ลูกค้าอาจจะสั้นยาวประมาณคางนะคะ ลูกค้าก็ขึ้นอยู่กับขนาดศีรษะด้วยนะคะศีรษะใหญ่นะคะ ลูกค้าความยาวก็จะอยู่ประมาณคางนะคะศีรษะเล็กนิดนึงก็เลยคางมานิดนึงค่ะ ความยาวพอดีนะคะ ลูกค้าเวลาใส่รุ่นนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยตัดออกนะคะ ลูกค้ารับรองค่ะว่าเนียนมากติดเทปได้ติดกาวได้เอ๊ะหรือว่าจะใส่เป็นคาดไฮยูได้ด้านหน้าเนี่ยทอลูกไม้นะคะรุ่นนี้ค่ะจะเป็นทอ4x4 Soft เน้นเบาสบายระบายอากาศได้ดีเห็นไหมคะลูกค้าด้านหน้าค่ะ ชอบไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้จะถักเปียนะคะ ลูกค้ามัดจุกทำทรงได้นะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่าเนียนมากๆเวลาใส่นะคะลูกค้าเปลี่ยนแสกซ้ายขวาได้ตามบริเวณการทอค่ะ จะแสกเห็นเป็นการทอบนลูกไม้แบบนี้เห็นไหมคะลูกค้าแสกซ้ายได้แสกขวาได้แสกกลางได้ค่ะ ชอบยกโคนหรือว่าชอบโคนแบนเรียบแจ้งได้นะคะ ลูกค้าแสกเนียนๆแบบนี้ค่ะนี่ระบายอากาศได้ดีสุดๆนะคะรุ่นนี้ก็คือขนาด free size มีสายรัดปรับขนาดให้กระชับ เรามีอยู่ 2 สีด้วยกันค่ะ ตามแบบนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าอีกสีหนึ่งจะเป็นดำค่ะ ใครชอบสีไหนลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ลูกค้าบ๊อบติ่งหูค่ะ ปกตินะคะลูกค้า 6,990 บาทจ้า ใครสนใจรับวันนี้นะคะลูกค้าจัดไปเลยค่ะ โปรโมชั่นเพียงแค่ 4990 มีพร้อมส่งค่ะ ผมแท้นะคะ ลูกค้าสวยมากใส่เบาสบายระบายอากาศได้ดีค่ะ ขนาดค่อนข้างกระชับเลยนะคะ